เมื่อแสงใต้พื้นดินเริ่มส่องสว่างอีกครั้ง ความลับที่พระภิกษุเงียบงันซ่อนไว้นับพันปีกำลังจะถูกเปิดเผย ในคืนที่เงียบสงัดของเชียงใหม่ ผู้สื่อข่าวชื่ออนันต์เดินเข้าสู่ป่าลึก ตามแสงแปลกที่เขาเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียม เสียงลมหายใจของเขาสะท้อนในอากาศเย็นชื้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง เขามาถึงวัดร้างกลางป่า ประตูหินโบราณเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงเทียนเก่าที่กระพริบอ่อนๆ กลิ่นธูปเก่าลอยคลุ้ง ผนังวัดเต็มไปด้วยลายสลักของพระภิกษุในท่ากำลังสวดมนต์ แต่สิ่งที่ทำให้อนันต์ชะงัก คือตรงกลางพื้นมีรอยแตกแสงเรืองขึ้นมาจากใต้ดิน เขาก้าวเข้าไปใกล้ เสียงคล้ายการสวดมนต์โบราณเริ่มดังขึ้นจากใต้พื้น ฉะ และหนักแน่น แสงนั้นเริ่มส่องแรงขึ้น พื้นหินเริ่มเปิดออกเผยให้เห็นบันไดที่ทอดลงไปในความมืด อนันต์ถือไฟฉาย และตัดสินใจลงไป อากาศเย็นลงทุกก้าว เสียงสวดมนต์ชัดเจนขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันเหมือนเสียงสะท้อนของเวลา เขามาถึงห้องโถงลับใต้ดิน ตรงกลางมีเสาศิลาหลักที่ส่องแสงสีทอง รอบๆเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เดียวกับที่เห็นบนผนังวัด ทันใดนั้น เสียงสวดหยุดลง และพื้นเริ่มสั่นแรง เสาหินแตกออกจากกลาง แสงสว่างเจิดจ้าทะลักขึ้นไปถึงเพดาน จากภายในแสงนั้น เงาร่างของพระภิกษุโบราณหลายรูปปรากฏขึ้น พวกเขาไม่ได้พูด แต่ทุกสายตามองมาที่อนันต์ หนึ่งในนั้นยื่นมือออกมา บนฝ่ามือมีตราสัญลักษณ์เรืองแสง และเสียงหนึ่งดังก้องในหัวเขา แสงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความโลภ แสงสว่างปกคลุมทั่ววัด แล้วทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เมื่ออนันต์ลืมตา เขายืนอยู่หน้าวัดร้างอีกครั้ง ไม่มีร่องรอยของแสง ไม่มีเสียงสวด แต่ในมือของเขา มีตราสัญลักษณ์เรืองแสงนั้น และใต้เท้า พื้นยังคงสั่นเบาๆ ภาพสุดท้ายคืออนันต์หันกลับไปมองวัด เสียงลมพัดผ่าน และคำพูดสุดท้ายของเขาในเสียงพากย์คือ บางครั้ง ความจริงไม่ได้อยู่ใต้พื้นดิน แต่อยู่ในสิ่งที่เรากลัวจะเปิดเผย กล้องค่อยๆซูมออก เผยให้เห็นแสงสีทองอ่อนๆที่เริ่มเรืองขึ้นจากใต้ดินอีกครั้ง พร้อมเสียงสวดแผ่วเบาที่ดังขึ้นใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ